ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหา ของท่อ ไอ ดี ในรถตระกูลยามาฮ่านะครับมักที่จะ ขาดนะครับเป็นประจำเลยพอ ท่อ ไอ ดี ขาดนะครับบางทีนะครับรอบเครื่องของเราก็ ค้างรอบเครื่องสูงรถเร่งเองนะครับเมื่อเครื่องร้อนนะครับยกคันเร่งแล้วมีอาการรอบเครื่องค้างเหมือนเหมือนรถคันเร่งของเราค้างนะครับและก็ปัญหาของท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี ที่ขาดนะครับนี่ตรงนี้นะครับท่อที่อยู่หลังลิ้นเร่งนี่เองนะครับ ท่อ ไอ ดี ที่ขาดนะครับจะทำให้เครื่องยนต์ของเราพังลง ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์จะดูดฝุ่นดูดดินดูดน้ำดูดโคลนเข้าไปนะครับสร้างความเสียหายให้กับชุดวาล์วบ่าวาล์วนะครับเสือสูบลูกสูบแหวนแล้วก็รถก็จะกินน้ำมันเครื่องนะครับดีไม่ดีนะครับรถดูดน้ำเข้าไปนะครับร้อนตัดเย็นนะครับทำให้กระบอกสูบของเรามีอาการบวมนะครับโก่งงอเป็นลูกระนาดนะครับ กระบอกสูบไม่ราบเรียบนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่นะครับท่อ ไอ ดี ของ Yamaha นะครับไม่ว่าจะเป็นฟีลาโน่ฟิโอเร่นะครับมีองมีโอนะครับฟีโน่นะครับมักจะขาดก็เพราะว่านะครับท่อ ไอ ดี นะครับตัวท่อ ไอ ดี นะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนท่อที่มาต่อเข้ากับชุดคาร์บูเรเตอร์หรือชุดลิ้นเร่งนั้นจะเป็นท่อยางนะครับโดยนะครับเขาจะใช้กาวนะครับในการประสานนะครับตัวยางกับท่อ ไอ ดี ที่เป็นอลูมิเนียมเข้าด้วยกันนะครับทีนี้เมื่อใช้งานนานไปนะครับใช้งานนานไปนะครับ ก็จะทำให้กาวของเราบางทีมันก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานเนาะนะครับแล้วก็นะครับนี่นะครับเวลาขาดเขาก็จะขาดออกมาลักษณะแบบนี้เป็นสองชิ้นแบบนี้เป็นยางนะครับสวมกันกับ ท่ออลูมิเนียมนะครับ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นรถคาบูนะครับหรือว่ารถหัวฉีดนะครับ ที่ ท่อยางตรงนี้นะครับจะมีตัวคาร์บูเรเตอร์หรือว่าตัวลิ้นเร่งเข้ามาสวมยึดติดกันไว้นะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ท่อไออ่าไม่ใช่ดิขออภัยนะครับเพื่อนๆปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ลิ้นเร่งหรือคาร์บูเรเตอร์นั้นนะครับนำมายึดเข้ากับท่อ ไอ ดี ท่อยางตรงนี้เลยนะครับโดยไม่มีนะครับอุปกรณ์หรือว่า มีตัวมาห้อยลิ้นเร่งหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ไว้นะครับทำให้ท่อ ไอ ดี ของเรารับน้ำหนักอย่าง อ่า อย่างมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับบวกกับแรงสั่นสะเทือนเวลาเราขับขี่ไปนะครับด้วยน้ำหนักของลิ้นเร่งของคาร์บูเรเตอร์นะครับจะทำให้ท่อยางของเราฉีกขาดได้ง่ายๆนะครับนะนี่เขาจะก็จะฉีกขาดหลุดออกมาแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหา นะครับจะทำการแก้ไขปัญหาแบบเอาแบบถาวรเลยแล้วก็ save งบประมาณให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมว่าท่อ ไอ ดี ตรงนี้นะครับชุดที่ผมถือออกมานี้นะครับชุดหนึ่งราคาประมาณ หกเจ็ดร้อย เด้อนะครับแพงอยู่เด้อพี่น้องนะครับแต่ถ้าเราแก้ไขปัญหาได้ก็จะ save งบไปได้เยอะเลยนะครับเอานะครับปากนะครับปากทางด้านหน้าที่จะสวมเข้ากับลิ้นเร่งนะครับของ ฟิออเร่ ฟีลาโน่นะครับก็จะอยู่ที่สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ปากทางด้านหลังนะครับปากตรงนี้ที่สวมกับท่ออลูมิเนียมนะครับ ปากท่อยางตรงนี้ที่สวมเข้ากับท่ออลูมิเนียมหรือว่าท่อ ไอ ดี นะครับจะอยู่ที่สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับทีนี้เราจะแก้ไขปัญหาจังไดดีพี่น้องนะครับในเมื่อนะครับท่อมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีท่อยางท่อยางเป็นท่อน้ำของรถยนต์อยู่หนึ่งท่อเด้อนะครับมีท่อน้ำท่อหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมวัดนะครับความกว้างของท่อยางได้นะครับความกว้างภายในของท่อยางผมวัดได้สามสิบหกมิลเท่ากันกับท้ายของ อ่าผมวัดได้สามสิบหกมิลลิเมตรเท่ากันกับท้ายของลิ้นเร่งนะครับอ่านี่นะครับวัดให้เบิ่งเลยพี่น้องนะครับสามสิบหกมิลเท่ากันเลยครับพี่น้องกับ กับลิ้นเร่งนะครับสวมเข่าลิ้นเร่งได้พอดีนะครับ นี่นะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่านะครับเราจะเอาไปสวมเข้ากับ ท่ออลูมิเนียมนะครับท่อ ไอ ดี ได้จังได้นะครับสามสิบหกกับสี่สิบสี่นะครับมันยืดใส่คงจะบ่ถึงนะถ้ายืดใส่มิลสองมิลถึงแน่นอนครับพี่น้องนะครับอ่านะครับนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ท่อ ไอ ดี นะครับเอาบ่แม่นท่อ ไอ ดี นะครับท่อน้ำของรถยนต์ที่มีขนาด เท่ากันกับตูดลิ้นเร่งนะครับอ่าเราได้ท่อน้ำที่มีขนาดเท่ากันกับตูดลิ้นเร่งแล้วอย่างน้อยนะครับเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพราะว่ามันได้แล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องนะครับครึ่งด้านหน้าได้แล้วเหลือครึ่งด้านหลังเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับแป้น ไอ ดี นะครับแป้นท่อ ไอ ดี ตรงนี้สี่สิบสี่มิลนะครับแน่นอนครับท่อยางของเราสามสิบหกมิลครับท่อยางสามสิบหกมิลมาสวมสี่สิบสี่บ่ได้แน่ๆล่ะครับพี่น้องนะครับ แหมนะครับ คิดยังบ่ออกเด้นี่นะครับผมก็ยังคิดบ่ออกนะครับแก้ไขปัญหาจังไดเอาลองวัดท่อ ไอ ดี เบิ่ง นะครับ พอเรามาทำการวัดท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี กับมีขนาด สามสิบหกมิลลิเมตรเท่ากันกับ ท้ายของลิ้นเร่งนะครับสามสิบหกมิลลิเมตรเท่ากันกับท่อยาง หรือว่าท่อมอท่อน้ำของรถยนต์ที่เรามีนะครับสามสิบหกมิลเท่ากันเป๊ะนะครับแน่คิดออกยังพี่น้องแบบที่นี่นะครับเฮ็ดจังได้ดีนะครับท่อมันเท่ากันนะครับในเมื่อแป้นมันใหญ่นะครับเราจะทำยังไงนะครับเราก็จะทำการเจียแป้นออกเลยนะครับหินเจียถากเลยครับพี่น้องนะครับเจียแป้นตรงใหญ่ให้เสมอกันกับขอบด้านล่างนะครับอ่า ตรงแป้นตรงข้างหลังแป้นมันจะมีขอบที่เขากึงไว้อยู่นะครับเราจะเจียลงให้เสมอขอบด้านหลังนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับหลังจากที่ทำการเจียออกมาแล้วจวดจ้าดนะครับอ่า หลังจากที่จวดจ้าดเจียออกไปแล้วนะครับพี่น้องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเล็กลงแล้วทีนี้นะครับ พอเราเจียออกมานะครับเราก็จะได้ ท่อ ไอ ดี นะครับที่สามารถนำท่อน้ำของรถยนต์มาสวมเข้าได้นะครับอันนี้เดี๋ยวสวมให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ผมจะสวมให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่านะครับผมเจียลงมาให้เหลือขนาดที่กี่มิลลิเมตรนะครับอันนี้ได้ทำการเจียลงมาแล้วนะครับอ่าใส่ได้บ่ได้เดี๋ยวจัดให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็คือท่อน้ำของรถยนต์นะครับหลักการมีอยู่ว่าใช้ท่อน้ำรถยนต์สวมเข้าไปแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดหรือว่าเอาลวดรัดก็ได้นะครับหัวท้ายก็จะจบงานได้นะครับ อันนี้คือแนวคิดนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ด้วยความพยายามผมก็พยายามทำให้แล้วนะครับสวมเข้ามาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับใช้ท่อน้ำของรถยนต์สวมเข้ามาเลย นะครับแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดนะครับทีนี้ก็เอาไปสวมเข้ากับท้ายลิ้นเร่งนะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับพี่น้องเอานะครับที่พูดค้างไว้เมื่อกี้เด้อ นะครับอ่าที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ไอ้ท่อตรงนี้นะครับนี่วิธีการใส่ผมใส่แบบนี้ นะครับอ่าผมจะวัดค่าให้ดูนะครับว่าผมเจียแต่งลงมาให้เหลือกี่มิลลิเมตรนะครับจากแป้นสี่สิบสี่มิลนะครับแป้นสี่สิบสี่มิลนะครับผมทำการเจียลงมาให้เหลืออยู่ที่ประมาณสามสิบแปดนะครับ อ่าสามสิบแปดนะครับท่อน้ำของเฮาสามสิบหกผมเจียแป้นไอดีลงมาเหลือสามสิบแปดนะครับสองมิลนะครับ สองมิลลิเมตรเราสามารถนะครับยัดใส่ได้อยู่แล้วเพราะว่าท่อน้ำของรถยนต์สามารถยืดตัวได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับใส่ให้เบิ่งโลดนะครับแบบนี้นะครับดันเข้านิดนึงนะครับอ่าสองมิลนะครับทำไมผมถึงนะครับผมถึงอ่า ไม่อ่าไม่ไม่เกียร์ลงให้เหลือสามสิบหกนะครับสาเหตุที่ไม่เกียร์ลงให้เหลือสามสิบหกก็เพราะว่า เราต้องการให้ท่อ ไอ ดี มันฟิตกันนะครับท่อยางกับท่อ ไอ ดี มันฟิตกันนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้อ่า มันรั่วนะครับอ่าหลังจากที่เราทำการนะครับประกอบเข้าไปนะครับก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เด้อนะครับพี่น้องนะครับเอานะครับทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการประกอบเข้าไปแล้วนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้เป็นปกติแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดให้เพื่อนๆฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ปัญหาของท่อ ไอ ดี นะครับท่อ ไอ ดี จุดที่เราทำการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับถ้าท่อ ไอ ดี ขาดนะครับท่อ ไอ ดี ขาดหรือว่ากรองอากาศของเราอาจจะอุดตันตัวเครื่องอาจจะมีปัญหาวาวยงวาวยันอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีปัญหาไฟโชว์อยู่หนึ่งอย่างนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะ ไฟที่โชว์ขึ้นมานะครับจะเป็นไฟโชว์ค้างตลอดเวลานะครับและมักจะเป็นในช่วงที่เครื่องเย็นนะครับมักจะเป็นในช่วงที่เครื่องเย็นหรือว่าเครื่องร้อนจัดนะครับสาเหตุที่มีไฟโชว์ค้างขึ้นมานะครับไฟโชว์ค้างแช่ตลอดเวลาก็เพราะว่าไฟแจ้งเตือนนะครับของ เอ เอส ซี วี หรือว่าตัวปรับตั้งรอบเดินเบาอัตโนมัตินั่นเองนะครับมันแจ้งเตือนมาว่ารอบเครื่องของเรานะครับมีความผิดปกตินะครับอาจจะเกิดจากรอบเครื่องที่สูงเกินไปนะครับถ้าเกิดจากรอบเครื่องที่สูงเกินไปในช่วงสตาร์ทครั้งแรกมันก็จะโชว์ขึ้นมาพอรอบเครื่อง ทำงานปกติมันก็จะดับไปนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือ รอบเครื่องไม่นิ่งรอบเครื่องต่ำเกินไปนะครับอาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุไม่ว่าจะเป็น อา อาการของวาล์วรั่วอาการของเครื่องหลวมอาการของอ่าส่วนผสมหนากรองอากาศตันก็สามารถโชว์ได้เช่นกันเพราะว่ารอบเครื่องของเราอาจจะต่ำนะครับเพื่อนๆในส่วนของรอบเครื่องสูงนะครับเช่นส่วนผสมบางนะครับมีจุดรั่วบริเวณตั้งแต่ลิ้นเร่งไปจนถึงแป้นคอลีดนะครับก็สำหรับเคสนี้นะครับผมก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Yamaha ฟีลาโน่ คันนี้นะครับยังไม่จบเด้อยังมีคลิปหน้าอีกนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดฝาครอบถังน้ำมันแล้วก็วิธีการปรับตั้งสายปลดล็อกเบาะสายปลดล็อกถังน้ำมันนะครับพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ขน้อยน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ